ท่านใดที่มาจากอำเภอบางกรวยนะครับ ของอำเภอบางกรวยขอให้ไปอยู่ในหอเลยนะครับอำเภอบางกรวย ใครที่มากับอำเภอบางกรวย นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเข้าไปรอในหอนะครับ บางกรวยครับบางกรวยเข้าไปรอในหอนะครับ เพราะเราจะออกด้านหลังนะครับ ถ้าท่านไม่เข้าไปเราจะทิ้งนะครับ
คุณชูวิทย์หันมาโบกมือหน่อยคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์หันมาโบกมือหน่อยค่ะโบกมือให้หนึ่ง โอเคค่ะ โอเคการละครการคนนั้นมากอันนี้ห้องอะไรอ่ะ เป็นห้องอะไรอ่ะ
พีทพีท พีท พีทอยู่ข้างนอกปะ น่าจะเออให้มันให้มันเฝ้าขายหน่อยอ๋อขาเบอร์หนึ่ง
สวัสดีครับ อยู่ในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โอปอก็อยู่ด้วยนะครับ มาดูข่าวคุณชูวิทย์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ครับเดี๋ยวจะขอใส่ขาตั้งกล้องสักครู่นะครับ สักครู่นะครับท่านผู้ชม ขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โทษทีนะครับจะขอใส่ขาตั้งกล้อง ท่านผู้ชมขอหมุนกล้องแป๊บนะ พอดีไลฟ์ YouTube อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ Facebook เนี่ย แต่ตอนนี้ก็อยู่กันในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ พอดีเด็กเขาจะทำกิจกรรมครับ แต่บังเอิญ ดูแล้วมันไม่เหมาะสมในหลาย ๆ เรื่อง มันเงียบแล้วมันมืด แสงมันไม่พอ นะฮะ แล้วคนในพื้นที่เขาโผล่กันมาพร้อมที่จะนะฮะทำอะไรบางอย่าง ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงไม่ทำอะไรทั้งสิ้น แต่ย้ายจุดมาที่ เนี่ยย้ายจุดมาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แทน นะครับ จุดที่จะไปทำเมื่อกี้ก็เลยไม่ทำ เดี๋ยวขอตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ จะขันน็อต นะตอนนี้รอคุณชูวิทย์ออกมานะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ นะตอนนี้ลุงดอนมาถึงก็พอดีฮะคุณชูวิทย์กำลังจะเดินออกจาก กำลังจะเดินออกจากที่ตรงด้านหน้าของศูนย์ประชุมแล้วก็เดินเข้ามาข้างในศูนย์ประชุม นะก็เลยตามกันเข้ามาเลยครับ งานที่คุณชูวิทย์มา ขึ้นป้ายที่หน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติแล้วก็อธิบายเรื่องราวต่างๆน่าจะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากที่พูดไว้ที่โรงแรมเดวิด ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทุนจีนสีเทา นะฮะคุณชูวิทย์มาพูดต่อที่นี่ครับ
ท่านนายก ประยุทธ์ท่านรับปาก ว่าท่านจะจัดการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันต่างๆ ท่านขอเวลา ท่านบอกว่าให้ผมเนี่ยพอแล้วพอแล้วหมายความว่า หยุดได้แล้วท่านรับทราบแล้ว นะครับท่านยืนยัน แบบชายชาติทหาร ว่าท่านจะจัดการปัญหานี้ แต่ท่าน เนื่องจากท่านเป็นนายก ท่านมีขั้นมีตอนซึ่งผมต้องรับฟังท่าน เพราะท่านบอกว่ามันไม่สามารถที่จะไปพูดชูวิทย์พูดแล้วไปท่านไปจัดการได้เลยอย่างนี้มันดูแล้วมันไม่ให้ความเป็นธรรมผมก็ต้องพูดต้องยอมรับล่ะครับ ว่าถ้าท่านพูดกับผมอย่างนี้ก็แสดงว่าท่านมีความเอาใจใส่ เมื่อท่านเอาใจใส่แบบนี้ ด้วยความที่ผม เป็นเด็กกว่าแล้วผมจะมาตอบว่าเอ้ยไม่เอาผมจะเอาอย่างนี้ผมจะต้องการแบบนี้มันคงไม่ใช่ ในเมื่อวันนี้ท่าน พร้อมและท่านยอมรับและท่านมาให้ผมนั่งชี้แจงว่าชูวิทย์เอายังไง มีอะไรว่ามาเลย อ่าถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าใจถึง เมื่อท่านใจถึงยอมรับฟังคนอย่างชูวิทย์ซึ่งเป็นประชาชนคนเล็กๆเมื่อท่านรับฟังผมผมก็ถือว่า ท่านเป็นผู้ใหญ่ ท่านรับฟังปัญหาของประชาชนคนหนึ่ง อ่าผมก็ต้องให้เวลาท่าน ให้ท่านจัดการปัญหานะครับ ตามระบบราชการของท่าน ท่านพูดของท่านแบบนี้ ในฐานะที่ผมเป็นประชาชนเป็นเด็กกว่าผมก็ต้องรับฟังท่านผมจะไปเถียงท่านว่าได้ไงไม่ได้ไม่ได้จะต้องจัดการเลยอันนี้ผมก็คิดว่า ประชาชนที่ฟังอยู่ก็คงจะเข้าใจ อ่าไม่ได้มาอ่ากล่อมอะไรผมอ่าผมก็พูดของผมท่านก็พูดของท่านแต่ท่านบอกชูวิทย์ ขอเวลา เรื่องนี้ไม่สามารถที่จะจัดการเช่นจะไปย้ายใครจะไปทำอะไรแบบชูวิทย์พูดปุ๊บย้ายปั๊บอย่างนี้มันไม่ถูกเพราะว่ามันมีขั้นตอนและก็มีกระบวนการก็ขอเวลาอย่างวันเนี้ยผมไปให้การกับเจเลก็หลอกขอให้เจเลเขาสรุป ดังนั้นวันนี้ผมได้ยินจากปากท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนเรื่องอื่นเอาละ ผมถือว่าวันนี้ผมพอ ผมถือว่าผมรับปากท่านละ นะวันนี้ได้คุยอย่างนี้ผมก็ถือว่าพอเป็นพอท่านบอกว่าลูกผู้ชายผมบอกว่าผมลูกผู้ชายเกินร้อย นะครับเมื่อคนระดับเป็นนายกถามบอกผมอย่างนี้ผมก็รับฟัง
แสดงว่าจากนี้จะไม่มีการขุดคุยเรื่องนี้ต่อเหรอคะ
ขุดคุยเรื่องจีนเทาผมก็ยังขุดคุยอยู่ครับ แต่ผมจะไม่มาเรียกร้องแกว่าแกจะต้องไปดำเนินการจัดการอะไรนะครับเพราะท่านรับปากผมแล้วว่าท่านจะจัดการดำเนินการแต่ท่านขอเวลาผม ซึ่งมาบอกว่าเอ้ยไม่ได้ท่านต้องจัดการพรุ่งนี้เลยอันนั้นผมก็คงจะ คือเราเป็นนักการเมืองมาก่อนเมื่อท่านยอมที่จะมาคุยกับผมแบบนี้นี่ก็ถือว่ามากแล้ว นะครับ
วันนี้ท่านพอใจกับผลการเจรจาไหมคะป๋า
ผลพอใจครับผมถือว่า ท่านเป็นชายชาติทหาร
แล้วท่านได้ตอบข้อสงสัยในส่วนของประเด็นหลานไหมคะ
ตอบครับ ตอบครับ
ได้สอบถามเรื่องของหลานชาย
แล้วท่านตอบว่าไงบ้างคะ
ตอบครับผมท่านจะไป ตรวจสอบของท่านก่อน ซึ่งซึ่งซึ่ง จะไปแย้งท่านได้ไงถ้าบอกท่านไม่รู้เรื่องเลย เออถ้าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ท่านก็บอกว่าขอเวลาไปตรวจสอบก่อนชูวิทย์พอได้แล้วผมก็บอกว่าผมก็พอแล้วครับท่าน
ถือว่า ผลการเจรจาวันนี้
Happy ending
happy ending
ก็ happy ending ท่านมาจัดงานใหญ่โตอย่างเงี้ยไม่ happy ending ยังไงเมื่อท่านรับปากกับประชาชนอย่างผมแล้วก็บอกว่าชูวิทย์ขอเวลาและขอให้ท่านไปสอบสวนส่วนเรื่องของท่านเนี่ยท่านก็จะไปสอบถาม
ประชาชนจะมองว่าเอ๊ะเรียกเข้าไปคุยสิบนาทีเพื่อกล่อมสำเร็จเลย
ผมไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับอย่าไปคิดอย่างนั้นบาปกรรมตาย ท่านเป็นนายกท่านคุยกับผมท่านยอมเรียกผมมาคุยมันก็สิบนาทีหรือว่าจะสิบห้านาทีท่านคุยก็ถือว่าโอเคแล้วดีกว่าท่านไม่มาหาผมแล้วให้ผมไปโบกรถเรียกท่านน่ะ
ประเด็นเรื่องหลานชายอย่างเงี้ยครับคุณชูวิทย์พอใจในคำตอบของท่านนายกมากน้อย
ท่านขอเวลา ก็โอเคไม่มีปัญหาครับ
ท่านท่านบอกไหมครับว่าว่าขอเวลากี่วันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าท่านมาตอบถ้ามาตอบเพราะบอกว่าจะมาตอบผม จะเจอจะไม่รู้เรื่องเลยนะก็บอกว่าชูวิทย์ ให้เวลาแล้วก็พอได้แล้วเอาผมบอกครับครับครับ
คุณชูวิทย์มี deadline ในใจไหมครับ ที่ให้ท่านนายกรับไปตรวจสอบนะครับ
ท่าน ก็ก็ก็เอานะ
แล้วจะมีการ
ผมถือว่า
แล้วคุณชูวิทย์จะพอไหมครับ
ติดต่อติดต่อความคืบหน้ายังไงคะเพราะว่าการที่เราเปิดข้อมูลมาขนาดนี้ความเชื่อมโยงกับกลุ่มจีนเทา
ผมยืนยันว่าเรื่องจีนเทาเนี่ยผมได้เรียนแกแล้ว อ่าและท่านเองก็รับฟังปัญหาของจีนเทานะครับแต่เนื่องจากว่าขั้นตอนอย่างที่บอกแล้วครับแกเป็นนายกแกบอกว่าแกทำทุกอย่างเนี่ยในเวลาสั้นๆเนี่ยไม่ได้แกขอเวลา แกนั่งปุ๊บก็คุยปั๊บเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่านั่งแล้วมาถามผมบอกว่ารู้จักกับผมมาแล้ว นะครับอ่าท่านก็เรียกผมชูวิทย์ ท่านเป็นนายกนะ นายกจะทำทุกอย่างเนี่ยทุกเรื่องเลยอย่างรวดเร็วเนี่ยมันทำไม่ได้ อย่างที่สองบอกจะไปย้ายผบชนเนี่ยทันทีเลยเนี่ยคนก็จะต่อว่า เพราะว่ายังมีข้าราชการอื่นๆที่ดีๆก็อาจจะตกใจว่าชูวิทย์พูดปุ๊บย้ายปั๊บขอให้ความจริงปรากฏความจริงนั้นก็คือขอให้เจเลสรุปอะไรสรุปมาก่อนนะโดยที่ท่านบอกว่าได้กำชับผบตรไปแล้ว ดังนั้นวันนี้ขอเวลาหน่อยเข้าใจไหมชูวิทย์ คุณ
ตอบว่าไง
คุณคุณคุณเข้าใจไหมถ้าแกบอกอย่างเงี้ยแล้วผมบอกเอ้ยไม่เข้าใจอ่ะนายกไม่เอา ขอพรุ่งนี้เลยมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นอย่ามาบอกว่าเกี้ยเสีย นะบอกอย่างนี้บาปกรรม เอาเป็นว่าเราได้คุยกัน ในฐานะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นะครับผมเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ เมื่อท่านยอมที่จะมาคุยกับผมอย่างนี้แล้วผมก็ถือว่าผมก็ให้เกียรติท่าน อย่างนี้ดีกว่า
ขั้นตอนการตรวจสอบทางราชกรรมจะกลายเป็นอุปสรรคไหมคะ
นะครับ ก็ เรื่องที่ผมพูดเรื่องจีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าให้พูดผมไปเถอะพูดไป อันนั้นเป็นประโยชน์ กับประเทศชาติกับประชาชน นะครับแต่ให้ผมอ่ะ หยุดในการที่จะมาพูดทำร้ายใครผมบอกว่าผมไม่ได้พูดทำร้ายใครผมมีหลักฐานแกบอกมีหลักฐานก็เอาไปแสดงนะครับแกจะคอยดูนะครับถ้าเกิด เป็นจริงแบบชูวิทย์ที่ว่า แกบอกงี้ นะแกฟันน่ะ อ้าวแล้วแกพูดอย่างนี้จะให้ผมบอกเอ้ยไม่จริงไม่เชื่อท่านหรอกมันก็ไม่ใช่นะต้องเข้าใจผมหน่อยนะเออผมแค่แค่ประชาชน ท่านให้เกียรติผมมาคุยจะสิบนาทีก็โอเคแล้วนะครับก็เป็นเวลาแกพูดว่าชั่วโมงหนึ่งแกพูดผมสิบนาทีนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ โอเคผมพอใจครับ
การเจรจาวันนี้
ก็ถือว่าท่านท่านเป็นลูกผู้ชายชายชาติทหารโอเค
ฝากยังไงถึงนายกหน่อยไหมฝากยังไงถึงนายกหน่อยไหมอ่ะสุดท้ายสุดท้ายอ่ะฝากอะไรถึงนายกบ้าง
ผมจะไปกินข้าว นะ ก็ขอให้นายกเป็น นายกอีกเนี่ยรวมไทยสร้างชาตินั่นน่ะแล้วท่านวันนี้ท่านเป็นนักการเมืองแล้วเมื่อกี้เจอธนกรผมก็บอกแล้วบอกเอ้ยผมก็เซลเล่นนะคุณเป็นรุ่นน้องผมใช่ไหมอ่าอ่าท่านพีรพันธ์ผมก็รู้จักท่านอ่าสุชาติเท้งผมก็รู้จักนะครับดังนั้นไม่ได้แปลกหรอกครับถ้าท่านจะมาอยู่ในวงการเมืองท่านต้องย่อมรู้จัก ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราเจรจาเข้าใจกันถือว่าไม่เสียเที่ยวขอขอบพระคุณครับ
ค่ะ
เออ แม่เฮ้ยยังได้เจอด้วยเว้ย
ป่าแล้ววันนี้ป่านายกชวนเข้าพรรคเปล่า
เฮ้ย มาตลาดผมบอกแล้วผมไปเล่นงานโอ้โหใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มากเลย
แล้วพอเข้ามาเนี่ย ใหญ่ใหญ่ขนาดนี้เป็นไงบ้างคะ
มาก
เหนื่อยไหม
นะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกครับ อ้าวได้
นี่ก็มีแฟนคลับให้กำลังใจ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
เอาอย่างนี้ สิ่งที่ผมทำและสิ่งที่นายกพูดผมก็ถือว่านายกได้รับปากผมระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับดีกว่าที่ท่านนายกไม่สนใจเลย
ค่ะ
ในเมื่อท่านนายกเป็นนักการเมือง ท่านนายกฟังประชาชนอย่างผมบ้างก็โอเคก็ถือว่าจบ นะครับผมถือว่าวันนี้ท่าน
เคลียร์ทุกอย่าง
ท่านท่านท่านจบสวย ท่านจบสวย ไม่ใช่ว่า ผมมาเจอแล้วมาบอกว่าโอ๊ย เสียเสียช่วยคุยเรียบร้อยแล้ว สิบนาทีโอ้คุณ
เรียกเรียกกัน
และจะเรียกร้องและจะเรียกร้องปลดผบชนย้าย
ก็ผมบอกแกแล้วผมบอกแล้วผมบอกแต่ก็บอกชูวิทย์ถ้าย้ายผบชนทันทีเลยเนี่ยแหมแกก็บอกว่าโอ้ยมันก็ข้าราชการจะเสีย แกก็อาจจะคิดว่าผมจะไปมีหาพูดปุ๊บย้ายปั๊บมันก็ไม่ถูกขอให้หลักฐานที่ปรากฏดังนั้นวันนี้ที่ผมไปคุยกับท่านเจเล ท่านวิษณุก็ดีแล้วท่านจะรีบทำดังนั้นรีบทำเลยครับเพราะว่าคนกรุงเทพก็รออยู่อยากจะได้ผบชนที่ดีๆครับ
เพราะก็เหมือนว่าท่านนายกก็รับปากแล้วใช่ไหมคะว่าท่านจะจัดการแล้วก็จะหารายละเอียดถ้าได้ก็คือฟันทิ้งเลย
รับปากแล้ว ใช่แต่แกบอกว่าเอ้ยมันจะไม่ใช่ทันทีนะไม่ใช่พูดวันนี้วันสองวันไปจัดการเลย
จ้ะ จ้ะ
ที่เล่า
อ่า
เล่าบรรยากาศตอนคุยกับนายกหน่อย
เออตอนคุยหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็มีนั่งคุยท่านนั่งโซฟา
อ่ะเดินเข้าไปนั่งนั่งนั่งรออยู่ที่เดิมก่อน
ผม ผมก็นั่งนะท่านก็เดินเข้ามาว่าไงชูวิทย์อ่าทำไมแล้วท่านพีรพันธ์ก็อยู่ไหน
หน้าท่านเครียดไหม
ฮะ
เครียดไหมคะสีหน้าเวลาพูดคุยเครียดไหมป๋า
ท่านนี้เราคุยกับผมมีเครียดที่ไหนล่ะ อะไรยังไง อ๋อด้านนี้ด้านไหนอ่ะอ๋อออกใช่ไหมอ๋อ มันใหญ่มาก เอาเอาถือตรงนั้นหน่อย เออ เอ้าโอ้โหยังไม่ไม่ได้แล้วเว้ย คือคุณเข้าใจไหม ผมไม่ จะบอกว่าเอ้ย บอกกำหนดเวลามาเลยนายกผมก็ไปงั้นมันก็ มันจะดูแล้วมันเหมือนกับว่าอ๋อนี่อะไรเนี่ย โอเคนะ วันนี้ผมถือว่าภารกิจของของกู เสียเปล่า ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จ ขอบคุณมากครับ ได้ขอบคุณมาก
เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาในการทำงานนิดนึงครับเพราะว่า ต้องดำเนินการทุกอย่างตามระเบียบของ ราชการครับครับแต่ก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะ ติดครับเรื่องราวนะครับการเรียกร้องไปที่ของท่านนายกนะครับแต่เรื่องจริงๆเนี่ยครับก็จะยังคงติดตามต่อไปนะครับ ที่ต่อไป แล้วจากนี้เนี่ยก็จะรอครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทาง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีครับ ซึ่งคุณชูวิทย์เดินทางมาที่ เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ นะครับก็ รู้ครับก็ต้องรอที่ชูวิทย์
เฮ้ยเดี๋ยวต้อง ช่วยนะเว้ยปอมอ่ะ ครับผมครับ
ก็ต้องรอดูวะ
ไม่ต้องส่งแล้วไม่ต้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมว่าแล้วพี่ พี่บอกเลย อะไรเข้าไปเกี่ยวข้องอีกได้เลย ไม่ได้ หรืออะไร
อืมรอบตัวเลย อ่าคุณชูวิทย์ก็เสร็จสิ้นภารกิจที่มาพบกับท่านนายกแล้วครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการที่ มา
อย่าพูดที่มันกลัวอยู่
อันนี้ไปทั้งหมดค่ะทั้งแผง
ได้ได้ได้เข้ามาเลย โอเคโอเคนะ ว่า ไป
นะครับ คุณชูวิทย์ก็เข้าไปพบกับนายกรัฐมนตรีแล้วครับแล้วก็ออกมาริมถนน ก็พอดีครับพอดีไม่ได้ทำกิจกรรมตามที่นัดกับเด็กไว้เพราะว่าคนน้อยแล้วก็เลยมาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณชูวิทย์ก็ไปพบท่านนายกแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
ได้ยาได้อยู่แต่